สวัสดีค่ะนั่งก็ตามมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตาร์กับแม่นี้นะคะ
สวัส
มาเล่นเกม
Avatar World ค่ะ
ตาเว ล ซึ่งมันจะมีวิธีการอัปเดตมันนะคะ ก็คือขึ้นเครื่องค่ะ
พูดช้าๆพูดช้าๆเรามา
ก็คือการ
เล่นในตอนต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่มีการอัปเดตเกมมีการอัปเดตอะไรอัปเดตสนามบินทีนี้คลิปนี้เราสามารถขึ้นเครื่องได้แล้วนะคะทุกคนอ่าน้องสตาร์พาทุกคนไปดูเลย
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เราเปลี่ยนเครื่องบินแล้ว
อือหือนี่ค่ะทุกคนไหนไปยังไงคะลูก
ตั้งไปชั้นสี่
อือหือถ้าเราจะขึ้นเราก็ไปที่ชั้นสี่นะคะ
ลงตรงนี้
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
แล้วเราก็เดินไปค่ะ
อ่าฮะไปทางนี้ค่ะทุกคน
ไปทางนี้หรือเปล่าเนาะ
อือฮึโอ้โอ้เร็วมาก
ตรงนี้ไง
นี่ค่ะประตูขึ้นทางเดินทางเข้าเครื่องบินไปแล้ว
นี่ค่ะ
อืมมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะทุกคนตอนนี้คืออยู่บนเครื่องแล้วนะคะอ่านั่งตามที่นั่งตัวเองเลยอืมปรับปรับปรับเบาะได้นั่งได้เบาะเอน
ใช่ใช่
บินหรือยัง
บิน
บินแล้วโอ้นี่ทุกคนจะดูมันจะมีเห็นไหมคะข้างนอกโอ้ตอนนี้คือเราขึ้นอยู่บนท้องฟ้าแล้วค่ะเป็นก้อนเมฆ
บินแล้ว เป็นก้อนเมฆสวยมาก
อันนี้เราจะไปไหนคะลูก
เราจะไปเกาะกันค่ะ
อ๋อไปเกาะนะคะทุกคน
แล้ว เราจะไปชีวิตอยู่ เราจะใช้ชีวิต
ไปใช้ชีวิตที่เกาะ
แล้วหนึ่งวัน
หนึ่งวันเหรอคะ
ใช่ค่ะแม่ไม่ใช่สองวัน
ไหนไปดูซิ โอ้ใช้เวลานานมากถึงยังเอ้อลงจอดแล้
ถึงแล ว แม่ค่ะมาแล้วค่ะ
ว โอเคอ่าลงเครื่องได้แล้ว
ชิป ลงเครื่องเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ที่เราไปได้
อือหือ
ที่เรากำลังไปเกาะ
อือหือ
นี่มันเปิดมาเลย
เปิดได้ไหมคะนั่นอ๋อนั่นไงเดินผ่านมันก็ประตูก็เปิดให้เลย
ไม่ใช่
เดินไปเลย
เดินไปเลย
อ่าทำไมพ่อไปคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนไง
อ๋อทีละคนอ้าวไปพร้อมกันสามคนไม่ได้เหรอคะ
ไปสองคนได้อยู่แต่ว่าถ้าสามคนอ่ะมันมันจะเยอะเกินไปแล้ว
อืม
เขาก็มารอนี่ไง
อืม
ออกไปก่อน
ทางไปเกาะค่ะทุกคนเรามีลูกศรบอกด้วย
นี่ค่ะ
นี
น่ี่เอาตัวละครเรามาก่อน
อือหือมาถึงแล้วมันคือเกาะอะไรเนี่ย
เกาะทะเลไงคะ
แม่มันมีชื่อหรือเปล่า
ไม่ ชื่อ
ไม่มี
ไม่มี
อือฮึ
ในเกาะนี้มันไม่มีชื่อนะ
ไปพาทุกคนไปสำรวจเกาะที่เกาะซิมีอะไรบ้าง
อุ้ยคนนอนยังเลย
อือฮึ
มันก็จะมีบอกนะคะ
ไหนมีเปโอ้โหเขาขายน้ำมะพร้าวด้วยแหละ
ใช
มะพร้าวชาวเกาะ
่ นี่ <laughs> ไง
โอ้มีเรือด้วยมีเรืออยู่
มีมีทรายด้วย
อยู่ในทะเล
แต่แต่ว่าเราเราเราโตเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
ไม่เล่นทรายเหรอ
จะเพราะว่าตอนโตจะจะเล่นอันนี้ได้นะเล่นน้ำได้
อือฮึ
แต่แต่แต่หนูไปซื้อเสื้อผ้าก่อน
ที่ไหนเรามีเสื้อผ้า
โอเคเดี๋ยวไปซื้อแป๊บ ตรงที่เราออกไปอ่ะมันออกไม่ได้
มันออกไม่ได้แล้วมาถึงเกาะแล้วไงอันนี้คือเราพาทุกคนมาที่เกาะ
โอเคไปแค่ไป
อืม อันนี้คือเราพาทุกคนมาขึ้นเครื่องแล้วก็มาลงเกาะค่ะเนี่ย
ทุกคน ใช่
เนี่ยอ่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้นะคะไหนเล่นน้ำได้หรือเปล่าคะลูก
เล่นน้ำได้
ว้ายลอยคอเลย
ใช่
อันนั้นคนนั้นแม่หรือน้องสตาร์นั่นน่ะ เนี่ย
หนู
ใครว่ายน้ำน้องสตาร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อือหือ
อันนี้แม่ อันอันอันนี้แม่แม่ชัดชา
<laughs> แม่ตาจาคือแม่แม่อ้อมนะ
ใช่ค่ะแม่อันอันนี้ก็คือแม่อันอันนี้คือพ่อกำกำลังขายน้ำมะพร้าว
<laughs> โอเค
ชัดชาก็มา
ไหนทัชชา
นี่ไง คนนี้เนี่ยกำลังเล่นน้ำอยู่เนี่ย
<laughs> เออเขาก็ไปนั่งบนห่วง
พ่อพ่อกับตัวแล้ว
อ้าว นั่งนี้ไม่ได้เหรอตั้งนี้แม่จะมานั่งตรงนี้ ตรงแพ นี่นั่งชิว <laughs> โอ้ยนอนชิวเลยค่ะทุกคน
แม่คะ
อ๋อ
แม่คะ
แม่นอนอยู่ลูกแม่นอนอยู่
ไปทางนี้ได้ด้วยนะ
อืม
แม่ขาลองไปทางนี้ดู
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนี่ด้วย
ใช่ใช่ไม่ได้ค่ะมาหาหนูหน่อย
ไปมาเร็วมีเรือใบให้เล่นด้วย
มีเรือไว้ให้เล่นด้วยมีสามคนเพราะว่า
เจตสกีเหรอ
ใช่เจ็ตสกี
เดี๋ยวแม่ก่อนแม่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 
โอ้ยมี
ไหนล่ะ
นี่แม่กับพ่อ แล้วพ่อมา
มาแล้วไปนี่กันไปนี่กัน
ไปนี่กันไปนี่กัน มีเฮ้ยเขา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 มีขายด้วย
อ่าใส่ชูชีพด้วยค่ะทุกคนป้องกัน
โอ้ย ค่ะ
อันตรายค่ะนี่แม่ใส่แล้ว
ใช่ ค่ะ ผ้าก็ใส่
เอาเฮ้ยอืมน้องด้วยน้องด้วย
ใส่ได้แล้ว หนู มีชุดของเด็กด้วย
เราตัวเท่ากัน
ตัวเท่ากัน ของเด็ก
อันนี้ของเด็ก ไปเลย
ใส่ได้หมดแล้ว
นี่แม่มาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหนูเตรียมไว้ให้แล้ว
อ้าวเหรอโอเค
นี่ใส่นี่
อ้าว ขึ้นสิขึ้น
ขึ้นโอเค
อืม บ๊ายบายแม่ไปแล้วนะ
อย่าพึ่งแม่
อ้าว
ลาหนูด้วย
เร็วเร็ว
โอเค
อ้าว <laughs> ไปเลยทุกคน
โอเคเอ็มตัวระวังไป เงี้ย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 
เอาก็มันเป็นอาดาเลยทางนั้น
ใช่ค่ะแม่เพราะว่ามันยังไม่อัปเดต
อ๋อโอเคมันถึงแค่นี้ค่ะทุกคน
แม่
มาทางนี้สิขี่มาทางนี้
ค่ะ อูแม่ค่ะ
อืม อืม
สนุกไหมทุกคน
อ้าวน้องสาวว่ายน้ำ
<laughs> สนุกไหมทุกคน
สนุกสนุกบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีท่าอะไรบ้าง
มันมีท่าคุยได้ด้วยแล้วแถมมีท่ากอดด้วยแล้วก่อนแล้วก่อนหนูจะทำด้วย จะทำด้วย
ทำมาเลยไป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 เลย
อย่าพึ่ง นี่ไม่ทันนั้นเหรอ
ไป
แม่คะเดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อน
เอาเราเราเล่นเอามาจอดเดี๋ยวแม่จะลองเล่นเรือใบสิ
เดี๋ยวดูก่อนนะทำไม ไม่ไปได้ทุกคนอย่าไปก่อนนะ
บ๊ายบายจ้าอ่าไปไม่ได้ <laughs>
<laughs>
โอเคอ่ะลงดีกว่าลูกลงดีกว่า
ไปค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวระวังไปนะคะ
มาเข้าฝั่งเข้าฝั่ง
เข้าฝั่งเข้าฝั่ง โอเค ไปเล่นด้วยแล้ว
อะไรเนี่ยแม่กี่ขึ้นมาข้างบนเลย
แม่
ไหนละแม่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 นี่แม่จะขี่เรือใบ
คนนี้ แม่จ๋าแม่จ๋า
นี่
แม่จ๋าแม่จ๋าหนูจะขอเล่นด้วย
ไปละ
แม่อย่าพึ่งแม่หนูรอหนูด้วย
มา
รอหนูด้วยไอพ่อมีตรงนั้นทำไมล่ะไอพ่อ
<laughs>
เฮ้ยมีสามพอดีเลย
อืม
มีสามพอดีเลย
เอานี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ลงไปนะ
อันนี้ต่อไปไหน
อ่า
ทุกคนเด้อ
แม่โบกมือแล้วเร็วๆแม่พร้อมแล้ว
โอเคพ่อก็ พ่อกอบด้วย
ไหนละพ่อ
ยังไงพ่อ
อื
มาแล้วทุกคนเริ่มตัวเลยไหม
ม เอา เอาทำไมไม่ไปอ้าวพ่อกดไปแล้ว
อย่าเพิ่งเนี่ยค่ะแม่ จะไปแล้วเด้อทุกคนไม่ใครจะ
อย่าอย่า
ไม่ใครอย่าเพิ่ง
อะไร
ไม่ใครอย่าเพิ่งบายบายเดี๋ยวก่อนให้หนูบายบายก่อนบายบายทุกคนไปแล้วนะ โบกมืออยู่เนี่ย
สูตรแค่นั้น ถึงแค่นั้นเหรอ
ใช่ค่ะแม่มามาเร็วๆโบกมือก่อนเนี่ย
เอา
ไม่ได้โบกมือแล้ว
เออ ไปแล้ว
ไปแม่ วัน
กลับมาแล้ว แม่กลับมาแล้ว
อย่าเพิ่งไม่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 นี่ต้องโบกมือด้วยนะว่ามาเร็วๆ
ไม่โบกแล้วกลับมาถึงแล้วไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งดีกว่ามาแล้วขึ้นมาเร็วเราไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่ง
เออโอ โอเค โอเคพ่อก็ไอ้ไอพ่อก็ขึ้นมาสิ
อืม
ขึ้นมาแล้ว มาเก็บด้วยกันเร็วเอ้ย แม่เอาออกก่อนสิ
อืมโอเคพอแล้วไป
ไป
ทางนี้ทางนี้
แม่คะแล้วมันจะถอดออกยังไงอะ นี่มันจะ
โอเค
ไม่ใช่จ้า
มาเลย ไปอีกฝั่งหนึ่ง
มาเลย
พาทุกคนไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะค่ะทุกคน
ใส่ไปเลยไม่ต้องถอด
อ่า ไม่ต้องถอด
ยา
มีอะไรฝั่งนี้นะ ไปสำรวจเกาะส
อันยาอันยาอันยา
ิ อ้าว มามาอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด เดินต่อ เดินต่อแล้ว
อันยาอันยา
มีอะไรอ่ะ
อาบน้ำไหม
ถึงแล้วเหรอ เอาหมดแค่นี้เหรอคะ
นี่แหละ
เหรอใช่ไหม
ใช่
โอ้ย เขายังไม่ได้อัปเดตค่ะทุกคน มาถึงแค่นี้แล้วแหละ
ไม่เป็นไร
โอเค เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน
โอเคค่ะงั้นเราเรากลับบ้าน
ไปกลับขึ้นเครื่องเลย
กลับขึ้นเครื่องเลย
มาที่สนามบินของเกาะแห่งนี้
เราต้องขึ้นเครื่องกลับ
อ่า
เดินคุกที่ชอบและบักดิ ไปทาง
ขึ้นเครื่องกันเถอะ ไปแล้ว
ไปแล้วทุกคนค่ะรู้ไหมว่าว่าทำไมถึงเลือดอ่ะเพราะว่าเพราะว่านักสัตว์นะคะไปฉีดยามาค่ะ
อ่า ไปฉีดยาตอนไหนคะเนี่ย
แม่ค่ะมาเร็วๆ
โอเค มาแล้ว ไปนั่งที่แล้ว แล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อน เราไปเที่ยวหนึ่งวัน ใช้ชีวิตบนเกาะ พาทุกคนไปสำรวจเกาะนะคะวันนี้ โอ้ เราใส่ชูชีพเขากลับบ้านด้วยเลย <laughs> ไปแล้ว
เอ้คะ อ๋อ
อ้าวแอร์มา
เลยจ้า อ๋อเลยคะ
คุณแอร์โฮสเตสพอดีมีเครื่องดื่มไหมคะ
ไม่ขอ
ฉันอยากดื่มเครื่องดื่มอะค่ะ
อ๋อมีค่ะเอิญเออเออส่วนหนูขอเอาอาหารก็ด้วยกันนะคะโอเคจ้า
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นที่นั่ง อ่า อะไรนะ ชั้นธุรกิจแน่เลยเมื่อกี้ โอ้โห แอร์โฮสเตสไปเสิร์ฟน้ำกับอาหารเหรอคะ นี่ไงโดนัท อืม
ไหนดูที่นี่นะ
ไป
ไม่โอ้ยใช่ทางนี้
ทางเมื่อกี้แหละถูกแล้ว
ทางไม่กี่โอเค ไม่เดี๋ยวขึ้นเครื่องเอาไม้ก่อน
ไม่ใช่อะไร
ขึ้นเครื่องเอาไม้ก่อน
ขึ้นเครื่องทำไม ขึ้นเครื่องทำไม
ขึ้นเครื่องเอาไม้ก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็ แล้วก็มันจะ
หนูกดผิดเหรอเมื่อกี้ ไปทางนู้นสิ
ใช่ ไปทางนี้
นี่ไง
นี่ค่ะ
อืม เอา
นี่ค่ะ เอาวางไว้ที่พื้นเลยเอาวางไว้ที่พื้นเลย
อ๋อ เขาไม่ให้ถือเหรอ
เขาให้ถือ
ทีนี้ ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง
ยัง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 เดี๋ยวแอลคอสเตดรอก่อนนะ
โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยทริปนี้
โอ้ยขอกิน ต้องขึ้นมากินอีกแล้วแม่
อ่ะ ต้องลุกขึ้นกินเหรอคะ นั่งกินไม่ได้ โอเค
นั่งกินไม่ได้ แอลโฮสเตส
ถึงแล้ว ถึงพอดีเลย
แอลโฮสเตสฟาฟาฟาเออเก็บให้หน่อยนะ
เออ เดี๋ยวเขาเก็บ เดี๋ยวเขาเก็บ ไหนละพ่อ พ่อ พ่อ
ไอ้
อ่า พ่อไปลงเลย
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
มาแล้วจ้า ไปกลับบ้านกันเถอะล
ไปูแม่ไปกลับบ้านกัน
ก โอเค
และ
อืม
เซโซมิช่วยช่วยช่วยโมซามอลี Sorry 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 oh sorry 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 sorry
โอเคค่ะ กลับมาที่บ้านกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วหนูอ่ะ
หนูยังไม่ออกมา
นี่ไงเอามา
นี่ไงก็หนูอยู่นี่ไง โอเค ไปกลับบ้านกัน
ไปค่ะแม่กลับบ้านก่อน อุ้ยอุ้ยแม่ไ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 ม่
อืม
ไปกลับบ้าน
โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ น้องสตาร์พาทุกคนมาดูการอัปเดตขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ
นี่ค่ะกลับบ้านกันค่ะ
โอเค
นี่
สำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
อย่าเพิ่งค่ะแม่ เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวไอ้งั้นเราแยกย้ายไปพักผ่อนกันเถอะ
ใช่ แยกย้ายไปพักผ่อน เหน็ดเหนื่อยแล้ว
เหน็ดเหนื่อยแล้ว
สำหรับคลิปนี้ น้องสตาร์กับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
อย่าพึ่ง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 ค่ะแม่
อะไร
ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าหน้าคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นี่
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ